สวัสดีครับ จากที่ผมได้เข้าไปคุยกับท่านมนเอ่อท่านผบมณฑลทหารบกนะครับ ก่อนหน้าเนี้ย ผมกำลังนั่งกด Facebook นะฮะ ผมกำลังนั่งกด Facebook นะฮะ พอดีว่าไปเจอกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับผม ไปเจอกลุ่มกลุ่มหนึ่งในทีเนี้ย ก็เลยมีการพูดว่าเอ๊ะกลุ่มอะไรเอ๊ะกลุ่มอะไรนะฮะ ก็เลย ได้มีการ ลบกลุ่มนั้นออกไปนะฮะ หลังจากนั้นมีการเล่นบทเป็น เป็นพระองค์ท่านนะฮะ จากระบบคลื่นความถี่ วี ทู เค Mind Control หรือ วี ทู เค Voice to Scout นะฮะ หรือเป็นการใช้ระบบ วี ทู เค Voice Voice to Scout หรือ ไอ เอ็น เอ็ม นะฮะ หรือระบบ ไอ เอ็น เอ็ม นะฮะ ที่มีการใช้คลื่นความถี่ หนึ่งถึงห้าร้อย เฮิรตซ์หรือ หนึ่งถึงสามพันห้าร้อย กิโลเฮิรตซ์นะฮะหรือ หนึ่งถึงห้าร้อย กิกะเฮิรตซ์นะฮะ ได้มีการเล่นแอบอ้าง เป็นที่ไม่ควรแอบอ้างนะฮะ หลังจากที่ผมได้เข้าไปคุยกับท่านผบ ท่านผบได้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 ถามผมได้ได้คุยกับผมนะ ท่านคือพูดง่ายๆคือเราต้องพูดความจริงนะฮะ เราต้องพูดความจริงเราต้องพูดในความซื่อสัตย์ ของความเป็นคนของความเป็นมนุษย์ เราต้องพูดในความเป็นจริง ของเราที่ได้เกิดเป็นคนไทยนะ ท่านผบท่านได้ถามผมนะฮะ ผมก็เล่าอธิบายให้ท่านฟังว่าสิ่งที่ผมเจอนั้นอะไร และท่าน ได้ถามผมว่า ทำงานอะไรนะครับ ผมก็ตอบท่านนะครับ ว่าผมทำงานอะไรนะฮะ แล้วฝ่ายความแล้วท่านบอกว่าเอ๊ะ ฝ่ายความมั่นคงอ่ะเขาไม่มีทางที่มาทำอย่างนั้นหรอกนะฮะ งั้นก็แสดงว่า คนที่ทำผมก็คือกบฏนะฮะ ผมก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่อันที่จริงอาจจะไม่ใช่กบฏแต่เป็นคนข้างใน แต่เล่นเป็นบท เป็นกบฏนะฮะ ก็คิดว่าเราความรู้นั้นต่ำ ความรู้เรานั้นไม่ถึงไม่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 เหมือนเขา หรือเราไม่ได้ถือกฎหมายเหมือนเขานะฮะ จึงมีการเล่นบทเป็นกบฏนะฮะ แต่เท่าที่ผมได้คุยกับท่านผบท่านผบบอกว่าเอ๊ะฝ่ายความมั่นคงเขาไม่มีทางที่จะทำอย่างนั้นหรอกนะฮะ งั้นก็แสดงว่า คนที่ใช้ระบบคลื่นความถี่รบกวนผม คือกลุ่มกบฏจริงหรือไม่นะครับ ผมว่าเรื่องนี้ตรวจสอบง่ายอยู่ที่ว่าใครอยู่หน้าระบบ และใครเห็นบางสิ่งบางอย่างนะฮะ ก็ ต้องคิดเอาและเดาเอาอยู่ในใจนะฮะ คุณรู้ตัวเองดีนะครับ สวัสดีครับ